ชายหญิงใดเกิดปีขาลธาตุไม้ ชนสาเป็นผีเสื้อผู้หญิง มิ่งขวัญสถิตอยู่ต้นขนุนหรือต้นรัง ลักษณะการทำนาย ท่านผู้เกิดปีขาล สิริตกที่บ่าขวาของพรหม อังคารเป็นปาก มักพูดจาโอ้อวดโอหัง ชอบพูดเรื่องราคะกามารมณ์ เจรจาตลกปนลามกอนาจาร เป็นชายมีความรู้สึกทางเพศสูง มักมากทางกามารมณ์ เป็นผู้หญิงมักมีผัวมากกว่าหนึ่งคน อาภัพคู่หาดีไม่ได้ หาได้ก็ไม่ดี พฤหัสบดีเป็นใจ ท่านว่ามีจิตใจมั่นในศีลธรรม ชอบเล่นเครื่องรางของขลัง เชื่อโชคลาง ชอบคาถาเวทมนต์ของขลัง ถ้าเรียนทางวิทยาศาสตร์ จะก้าวหน้ามีเหตุผลยอมรับฟังเหตุผล และเคารพเหตุผลของผู้อื่น อาทิตย์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมีไฝป่านในที่ลับ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ หลงตัวเองรักต่างเพศเอาง่ายๆ ชอบทดลองและสงสัยอยู่เสมอ ไปถิ่นฐานบ้านใดมักมีเพื่อนต่างเพศมาสนิทสนมเจรจาด้วยเป็นจำนวนมาก พุธกับศุกร์เป็นมือ ท่านว่าชอบการศิลปะวิทยา ทำอะไรได้ดีกว่าใครๆ สามารถทำมาหาเลี้ยงชีพได้ด้วยวิชาความรู้ทางช่าง เครื่องยนต์กลไก มักเรียนได้เร็วและชำนาญด้วย เสาร์กับจันทร์เป็นเท้า ท่านว่ามักเดินทางไกลเสมอ เป็นนักธุรกิจกิจการค้าขาย ข้าราชการจะถูกย้ายไปอยู่หัวเมืองเป็นส่วนใหญ่ เกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ มักมีในบุคคลที่เกิดในปีนี้ ผู้ที่เกิดปีขาล ถ้าเกิดกลางวันจะดีมีสุขสบาย เกิดกลางคืนไม่สู้ดีจะยุ่งยากในการทำมาหาเลี้ยงชีพ มักเหนื่อยกาย แต่สบายใจ ได้เมื่อปางพระสุวรรณสาม อยู่ในป่าหาเลี้ยงบิดามารดาที่ถือศีล บำเพ็ญพรตตาบอดทั้งสองข้างอยู่ในอาสม ทายว่าเมื่อน้อยตรากตรำลำบากกาย แต่มีความสบายใจ มีความเข้มแข็งอดทนกตัญญูอายุมากๆ จะมีทรัพย์สินเงินทอง ท่านผู้เกิดปีขาล เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 ได้แก่เสือดาว ธาตุไม้ตายแห้ง ท่านว่าเป็นคนรักษาวาจาสัตย์ รักชื่อเสียงกิตติยศมากกว่าเงินทอง ตกยากหลายทีได้ดีหลายครั้ง ในชีวิตรับราชการจะได้เป็นใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์สูง หากค้าขายร่ำรวยเจริญก้าวหน้า ทำเรือกสวนไร่นาก็ดีมีบริวารมาก ท่านผู้เกิดปีขาล เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ได้แก่ เสือเหลือง ธาตุไม้แก่นจันหอม ท่านว่าจะเป็นคนเจ้าสำราญ ชอบสนุกเฮฮา มีเพื่อนฝูง ไปสารทิศใดๆไม่อดอยาก ไม่ชอบรับราชการ ชอบค้าขายเป็นของตนเอง ทำเรือกสวนไร่นาค้าขายดีมาก จะได้มีบุตรดีมีวาสนา เป็นที่พึ่งยามแก่ชราได้เป็นอย่างดี ท่านผู้เกิดปีขาล เดือน 11 เดือน 12 เดือนอ้าย เสือปลา ธาตุไม้จันแดง ท่านว่าทำราชการจะได้เป็นเจ้าบ้านผ่านเมือง มีอำนาจมากมาย หากทำเรือกสวนไร่นาจะได้ผลผลิตกำไร แม้ทำการค้าขายก็จะได้เป็นเศรษฐี เจรจาพาทีมีอำนาจผู้คนยำเกรง ท่านผู้เกิดปีขาลเดือนยี่ เดือน 3 เดือน 4 ได้แก่ เสือโคร่ง ธาตุไม้จอมเขา ท่านว่ามักชอบเป็นคนอาสาเจ้านาย มีสติปัญญาดี ทำราชการก้าวหน้า ผู้บังคับบัญชารักใคร่ ใจซื่อตรง ชอบทำบุญสุนทาน ใจคอกว้างขวาง ชอบบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นที่รักใคร่ของมิตรสหายทั่วไป ลักษณะวันเดือนต่างๆในปีขาล ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์ หรือเดือน 5 เดือน 11 ได้แก่ผีเสื้อขี่เสือ ท่านว่าผู้นั้นใจคอเหี้ยมโหด โกรธง่ายหายเร็ว เอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่ เจรจาพาทีพอเชื่อถือได้ ชอบสาบาน ได้รับการอบรมศึกษาที่ดี จะมีวาสนา ชะตามีทางได้เป็นใหญ่เป็นข้าราชการค้าขายไม่สู้ดี ท่านผู้เกิดวันจันทร์ เดือน 6 เดือน 12 ได้แก่ มนุษย์บริวารห้อมล้อม ท่านว่าผู้นั้นทำราชการหลวงดีจะก้าวหน้ารวดเร็ว ผู้ใหญ่รักใคร่สนับสนุน ญาติมิตรสหายช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู มีบุญวาสนา เจรจามีเหตุผล หากค้าขายจะมั่งคั่งร่ำรวย บุคลิกและมีเสน่ห์ ดึงดูดใจเพศตรงข้าม ท่านผู้เกิดวันอังคาร หรือเดือน 7 เดือนอ้าย ได้แก่ ผู้หญิงขี่พญานาคราช ท่านว่าผู้นั้นมักเป็นคนขี้บ่น จู้จี้ มักไม่มีเหตุผล หากเป็นชายจะเป็นคนเจ้าอารมณ์หึงหวง เป็นผู้หญิงจะเป็นคนรักใคร่พึงพอใจมาก ชอบรักสนุกสนานสนใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตนเอง ท่านผู้เกิดวันพุธหรือเดือน 8 เดือนยี่ ได้แก่ผู้ชายนอนอยู่ในเรือนหลวง ท่านว่าผู้นั้นจะมีความสุขกายสบายใจ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดี รับราชการจะเจริญก้าวหน้ารวดเร็ว เพราะเจ้านายมิตรสหายสนับสนุนดี หากทำมาค้าขายจะร่ำรวยรวดเร็ว แม้ทำเรือกสวนไร่นาก็มีผลผลิตกำไร เหลือเก็บเหลือกิน ท่านผู้เกิดวันพฤหัสบดี หรือเดือน 9 เดือน 3 ได้แก่ ผู้หญิงอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ท่านว่าผู้นั้นจะมีความเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ดี เจรจาพาทีน้อย แต่มีเหตุผล รักสงบไม่ชอบทำตัวให้เป็นข่าว ขยันในการทำงาน ตระหนี่ถี่เหนียว และมีข้าทาสบริวารมาก ท่านผู้เกิดวันศุกร์หรือเดือน 10 เดือน 4 ได้แก่ พระยาขี่นาคราช ท่านผู้นั้นจะต้องมีอำนาจวาสนา คนนับหน้าถือตา มักหลงอำนาจ ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง เป็นคนหูเบา ชอบให้คนอื่นมาเอาใจและมาประจบสอพอ มักเป็นคนมีถ้อยเจ้าความหาเรื่องเดือดร้อนให้แก่ตนเองและครอบครัว